สวัสดีครับ นี่คือเหรียญพ.ศ. 2500 นะครับ เป็นเหรียญ50 ตังค์ ผมมีอยู่2เหรียญประกบกันอยู่นะครับ ท่านเห็นไหมฮะ อันนี้ เป็นรุ่นเดียวกันกับด้านหลังนะครับ แต่ดูด้านข้างนะครับ นะฮะ อันนี้ที่ผมมาทาบกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นขอบ ที่เพเยอออกมานะครับ ซึ่งบ่งบอกได้ว่า อันที่ท่านเห็นกันอยู่นี้ ที่เขายังไม่ได้เล่นกันนะครับ มีทั่วไป ขอบหนานะขอบจะหนามากนะครับ ขอบจะหนามาก นี่ฮะเทียบกันแล้วครับ แล้วมาดูแถบทางนี้ครับ มาดูของที่เขานิยมกันหากันสุดๆนะครับ นะฮะท่านเห็นไหม ท่านเห็นขอบข้างล่างไหม ไม่มีเลยนะครับ
ไปตกพวกเราแล้วพี่